มีชื่อว่าไม่มีพรุ่งนี้นะครับเมื่อกี้เห็นมีพี่ๆบางคนบอกว่าช่วงนี้โดนเปิดกรอกหูทุกวันนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่าลองได้จริงหรือเปล่า สวัสดีกล้องทุกคนนะครับ
ทุกวินาทีที่มีอยู่ ทุกทุกนาทีที่อยู่เคียงข้างกันฉันและเธอ ทุกวินาทีฉันรู้อยู่ ทุกทุกนาทีต่างมีความสำคัญจะทำตอนนี้ ดีๆเพราะที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนตาย
ขอบคุณมือทุกมือที่ช่วยโบกอยู่ด้วยนะครับน่ารักมาก
แค่ฉันกุมมือเธออยู่ แค่ฉันมีเธอ นอนทุกคืนดีใจและนานใดฉันไม่ตื่นโอ้ฉันก็ไม่มีสักสิ่งใดให้เสียใจจะทำตอนนี้ ดีๆเพราะที่เรายังคงมีกันจะ ฝันไปแสนไกล ขอดูแลแค่นาทีนี้จนสุดใจ ไม่มีพรุ่งนี้
ลองได้ไหม โอ้เยี่ยม
ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจนตาย Oh no, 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 no. หน้าที่ของ ฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัว
เยี่ยมมากครับ
จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้รออยู่ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป หน้าที่ของฉันแค่เพียงรักเธอวันนี้ทั้งหัวใจ จะทำเวลาเท่าที่มี ให้เป็นความทรงจำจากวันนี้ ถึงจน วันตาย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณกล้วยไม้สวยๆจากการบินไทยด้วย คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อ เอ ห้าห้าใช่ป่ะครับ
ห้าห้าครับ
ห้าคุณพ่ออยากเป็น V อะไรครับ
ไปทำมุกไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
สองก็บอกยี่สิบห้าใช่ไหมครับห้าห้าก็ห้าห้า
ห้าห้ายังไงก็ต้องเป็นห้าห้านะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะช่วยโหวตให้นะครับไม่ว่าอยู่รุ่นไหนนะครับ อันนี้อันนี้เป็นคุณพี่คนนี้ชื่ออะไรนะครับ แผนกอะไรอะครับ แผนกอะไรเอ่ย
อยู่ฝ่ายวิศวกรรมฝ่ายช่างครับ
อันนี้วิศวกรรมฝ่ายช่างหมดเลยป่ะครับ
คือมีฝ่ายช่าง
ฝ่ายฝ่ายช่างเยอะมากแล้ววิศวกรรมมาไม่มีไม่กี่คนนะครับ
มาคนเดียว
อ้าว
เป็นวิศวกรนะครับแต่ทำงานทางด้านเอกสารเทคนิคครับ
อ๋อแล้วรู้สึกไงครับมาอยู่ท่ามกลางฝ่ายช่างครับ
อ๋ออบอุ่นดีครับ
ปกติปกติเจอกันบ่อยไหมครับกับฝ่ายช่าง
เจอบ่อยครับแต่ว่าไม่ทุกคนนะครับแต่ว่าบางคนก็เห็นหน้ากันอะไรเงี้ย
อ๋อแล้ววันนี้มาเห็นตัวตนอีกแบบของเขารู้สึกไงครับ
ตัวตนของเขา ยิ่งเห็นตัวเราเอง
โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ เมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับเพลงแรกไม่มีพรุ่งนี้นะครับขอบคุณนะครับอ่าเมื่อกี้ตอนที่นัทนั่งอยู่นะครับมีคุณคุณพี่คนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ประกวดใช่ไหมครับ เดินมาถ่ายรูปคนสุดท้ายชื่อชื่อพี่พี่ตุ้มป่ะครับเมื่อกี้ ใช่ไหมครับพี่ตุ้มเดินมาหานัทนะครับถ่ายรูปแชะแล้วก็บอกว่า คนนี้ดาราด้วยเหรอ พี่ไม่รู้จักนะอะไร แต่พี่อ่ะได้ฟังเพลงของน้องห้าวันที่ผ่านมาทุกวันเลย ก็ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่อ่ามันยังไม่สายไปที่จะทำความรู้จักกันนะครับและจริงๆแล้วมัน ทำความรู้จักกันนะตอนนี้ดีกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าตอนนี้หน้าตาดีกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนดูไม่ได้เลยจริงๆครับอ่ะ ต่อไปขอร้องเพลงซิงเกิลล่าสุดแล้วกันนะครับเพลงนี้มีชื่อว่านาทีเงียบงันครับ น่าจะได้ยินกันบ่อยๆที่คลื่น Cool เก้าสิบสาม Fahrenheit อยู่แล้วนะครับใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะ
ขอฉันบอกเธอ ว่าดีใจที่ได้พบได้เจอกัน ที่เก่า ก็ซึ้งใจที่มา และก็รู้ว่าเรานั้นไม่มีวัน จะเหมือนเดิมแค่ขอครั้งสุดท้าย ที่จะมองตาของเธอได้มายืนใกล้ๆเหตุผลดีๆไม่มี แต่มีเพียงคำที่เขามาใช้กัน คิดถึงเธอ รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ แล้วฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนไม่โทรมา วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบายอยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
เอาช่วงโซโล่ขอเสียงคนน่ารักทุกคนหน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้ยินไม่ชัดเลยยังน่ารักไม่พอขอดังกว่านี้ได้ไหม นาทีเงียบงันอย่าให้เงียบนะครับ อ่าฮุกสุดท้ายขอดูมือสวยๆโบกไปพร้อมๆกันนัทด้วยได้ไหมครับ ใครร้องได้ก็ช่วยนัทร้องด้วยนะครับ
รู้แล้วว่าสายไป รู้แล้วเธอรักใคร ขอแค่ฉันหายใจ อยู่ด้วยกันไปอย่างนี สักนาที ไม่ต้องพูดอะไร ก็แค่อยากให้รู้ใจ ว่าคิดถึงมากมายแค่นาทีเงียบงันที่เธอให้ฉันไม่ขอเธอมากกว่านี้ และฉันก็จะไป จะไม่โทรมารบกวนให้เธอ วุ่นวายได้รู้ว่าเธอสบาย อยู่กับคนที่เธอรักเขารักเธอ ก็เข้าใจ ดีใจ ด้วยคน
แล้วสองเพลงแล้วนะครับ จริงๆแล้ววันนี้ อยากจะร้องเพลงภาษาเหนือสักเพลงแต่ว่าไม่มี backing track นะครับ มีใครพอจะร้องตามกับนัทได้ไหมฮะ รู้จักเพลง พี่สาวครับไหมครับ ฮะ เป็นคนเหนือครับคนเหนือครับ เอาปัจจัยครับ <laughs> มีคนเหนือครับในห้องนี้ มามีอะไรกันครับโอ้ มี มีมีหนึ่งคนนะครับแต่เป็นคนเชียงใหม่นะครับคนเชียงใหม่วันนี้ก็เลยอยากจะขอเอาร้องปากเปล่าเลยก็แล้วกันนะครับ ช่วยปรบมือเป็นจังหวะด้วยแล้วกัน เป็นจังหวะครับเป็นจังหวะ <laughs> รวมๆแบบนั้นไม่รู้จะร้องจังหวะไหน อ่ะถึง
ลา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  ลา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  ลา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  พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีมายิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟน เยี่ยมมาก เจอกันมาสองสามปีก่อนผมยังละอ่อนและสนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเอาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็น
แม่นแล้ว
พี่สาวครับ ตอนนี้ผม
อ่า
จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้อง
ใจละลา อยากเป็นน้องชายละลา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  ลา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  ลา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  เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับบรรยากาศเหนือแบบสั้นๆนะครับกันเองกันเองอ่ะเพลงนี้เนี่ยขอขอเปิดไฟได้ป่ะครับเพลงต่อไป เพราะว่าอยากจะเห็นหน้าค่าตาแต่ละคนนะครับ ว่า ฮะโอ้ยโอ้ยเอาเป็นไฟแบบว่าสลัวสลัวนิดนึง เอาแบบว่าปริมาณที่พอดีที่จะทำให้ทุกคนดูดีที่สุดนะครับ เอาสลัวสลัว
จะปล่อยเธอให้สบายจะปล่อยเธอต้องตัวร้อนให้เดือดให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดนั้นจะอุ่นแค่ไหนจะมีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลายถ้าหากว่าร้อนก็ นอนหลับ นวดไหล ไม่เจ็บ หายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
พี่คนนี้ร้องได้แน่เลย
ฝันดี เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน บางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหม
มีใครขึ้นมาเต้นกันนะสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ ตามคนนี้เลย เต้นอะไรดีล่ะ อย่างนี้เหรอ
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมดี เพิ่งกลับมาจากฝันไม่ดี
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับนัทศักดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนัทนะครับ
ทรนะคะ
ครับสวัสดีอีกทีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะได้คุยกับนัทเต็มเม็ดเต็มหน่วยช่วงหน้า
อ่า